ด้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตอนนี้นะคะก็มีการเตรียมพร้อมในการรับมือฤดูฝนและก็ภัยพิบัตินะคะเทศบาลเมืองเขารูปช้างได้มีการปล่อยขบวนเครื่องมือเครื่องจักรเตรียมความพร้อมสถานการณ์อุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มพร้อมเปิดศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินช่วยเหลือประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่บริเวณหน้าเทศบาลเมืองเขารูปช้างจังหวัดสงขลาได้มีการจัดพิธีปล่อยขบวนเครื่องมือเครื่องจักรกลเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มในช่วงฤดูมรสุมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเปิดศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินช่วยเหลือประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานทหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและอาสาสมัครร่วมในพิธีเป็นจำนวนมากนายสังคมเกิดก่อรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากล่าวว่าจังหวัดสงขลาเป็นพื้นที่ที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของพายุหมุนเขตร้อนและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งส่งผลให้เกิดน้ำได้ขออภัยค่ะซึ่งจะส่งผลให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในบางช่วงของปีโดยเฉพาะระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมกราคมของทุกปีเทศบาลเมืองเขารูปช้างนะคะจึงได้จัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที
นี่ครับอยากอยากให้พี่น้องประชาชนถ้าเกิดฝนตกหนักเนี่ยนะครับพี่น้องอันที่หนึ่งพี่น้องประชาชนจะต้องเตรียมการในเรื่องของการรับฟังข่าวสารจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอุตุนิยมภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับจากปภจังหวัดหรือจากท่านเทศบาลเขารูปช้างซึ่งอยู่ตรงนี้หรือทุกเทศบาลนะครับรับฟังการแจ้งเตือนพอแจ้งเตือนแล้วพี่น้องประชาชนก็เตรียมการในเรื่องของ ทรัพย์สินเตรียมการในเรื่องของอพยพพี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่า พอเกิดแล้วความเสียหายก็จะเกิดน้อยนะครับก็ก็อยากกำชับพี่น้องประชาชนอันที่หนึ่งพี่น้องประชาชนมีหน้าที่ต้องติดตามข่าวสารในเรื่องของพยากรณ์อากาศนะครับแล้วก็รับการแจ้งเตือนจากทางราชการ
สำหรับศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินแห่งนี้จะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการเตรียมความพร้อมวางแผนวิเคราะห์สถานการณ์สั่งการและควบคุมการปฏิบัติงานรวมถึงการประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อให้การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นไปอย่างมีเป็นระบบนะครับลดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนตลอดจนให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับในการเปิดศูนย์ครั้งนี้เทศบาลเมืองเขารูปช้างได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานประกอบด้วยทัพเรือภาคที่สองกองพันทหารปืนใหญ่ที่ห้าศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลฐานบกที่สี่สิบสองศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบสองสงขลา สำนักงานทรัพยากรน้ำภาค แปด องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เทศบาลนครสงขลา เทศบาลตำบลพะวง เทศบาลตำบลเกาะแต้ว มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสงขลา รวมถึงภาคเอกชนในพื้นที่ที่ร่วมสนับสนุนกำลังคนอุปกรณ์ และเครื่องมือเครื่องใช้ เพื่อเสริมความพร้อมในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในทุกสถานการณ์ครับ
นายนาราเดชคำทัพนะคะนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้างกล่าวว่าการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินช่วยเหลือประชาชนและการปล่อยขบวนเครื่องมือเครื่องจักรกลในครั้งนี้เป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นของเทศบาลเมืองเขารูปช้างในการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมทั้งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ชุมชนว่าหากเกิดภัยพิบัติขึ้นหน่วยงานท้องถิ่นพร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังและทันต่อเหตุการณ์ค่ะ
หนึ่งก็คือประสานงานติดต่อทุกเรื่องนะครับที่เกี่ยวกับความเดือดร้อนนะครับสองก็คือจะจะจะมีจัดเวรเจ้าหน้าที่ประจำนะครับทั้งสองศูนย์ ศูนย์หนึ่งนี่ก็ท่านรองมนุชทิพย์ศูนย์สองนี่ก็ท่านรองพิทักษ์เป็นผู้ดูแลนะครับประชาชนมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับประสบปัญหาก็มาได้ตลอดนะครับกระสอบทรายก็อะไรต่างๆน้ำอาหารนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยเราลงไปยังไม่ตรงไหนที่ยังไม่ได้รับเข้ามาแจ้งที่ศูนย์แล้วเราก็จะได้ดำเนินการลงไป